อ่ะ สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่องคุณลำใยพระสมเด็จวันนี้อยู่สนามบินดอนเมืองครับ มารอบนี้เต็มจะเต็มลานแล้วครับใกล้จะขึ้นลานพิเศษแล้ว นี่ครับ สุดยอดเลย นานครับรอนานพอสมควร มีรอบที่สองครับสนามบินดอนเมือง ครับรอกันอยู่สามสี่ชั่วโมง ใกล้เต็มลานแล้วครับเดี๋ยวสักครู่ก็เต็มลาน นี่ครับ เจอกันหน้าคาโก้ยาวครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามขอบคุณมากครับสวัสดีครับ